มีสภาพที่ใช้งานได้อีกระยะยาวต่อไป การปรับเลนสายตาก็เหมือนกับปรับเลนสายใจ ต้องอาศัยธรรมะที่จะเป็นเครื่องใน การปรับสภาพของจิต กับปรับสภาพของอารมณ์ที่มากระทบทางจิต พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่พระอานนท์ไว้ว่า อานนท์ข้อที่บุคคลเกิดเป็นมนุษย์แล้วดับชีพนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ผู้ นั้นดับชีพแล้วพวกเธอเข้ามาหาตถาคตเรื่องนั้นนั่นเป็นการรบกวนตถาคตฉะนั้น เราจะแสดงหลักธรรมที่ชื่อว่าแว่นธรรม เป็นเครื่องมือให้อริยสาวกมีไว้ เมื่อประสงค์จะพึงพยากรณ์ตนได้ด้วยตนเอง เราหมดสิ้นเหตุที่ไม่ให้เกิดในนรกหมดสิ้นเหตุที่ ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานหมดสิ้นเหตุ ที่ให้เป็นไปเพื่อเกิดในแดนเปรตหมดเหตุสิ้นที่ให้เป็น ไปเกิดในอบายทุคติและวินิบาตแล้วเราเป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จ สัมโพธิ ในวันข้างหน้า หลักธรรมที่ชื่อว่าแว่นธรรมเป็นเครื่องมือให้อริยสาวกมีไว้เมื่อประสงค์จะพึงพยากรณ์ตนได้ด้วยตนเอง ว่าเราหมดสิ้นเหตุ ที่ให้ไปเกิดในนรกหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในกำเนิด สัตว์เดรัจฉานหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปกำเนิดในแดนเปรตหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปกำเนิดในอบายทุคติและ วินิบาตแล้วเราเป็นพระโสดาบันไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้าคืออะไรคือพระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ประกอบด้วยความเลื่อมใสในอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีรู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาค 2ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นชัดด้วยตนเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้จำเพาะตน 3ประกอบด้วยความเลื่อมใส อันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติสมควรได้แก่อริยสาวกสี่คู่คือ 8บุคคลพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนี้ เป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ของต้อนรับควรแก่ทักษิณาควรแก่การทำอัญชลีเป็นนาบุญอันยอดเยี่ยมของโลก 4ประกอบด้วยศีลที่อริยะชอบใจไม่ที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ดังไม่พร้อยเป็นไทย ท่านผู้รู้สรรเสริญไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำเป็นไปเพื่อสมาธิอานนท์นี่แลคือธรรมที่ชื่อว่าแว่นธรรม เป็นเครื่องมือให้อริยสาวกมีไว้เมื่อประสงค์ก็จะถึงพึงพยากรณ์และตนได้ด้วยตนเองว่า เราหมดสิ้นเหตุ ที่ให้ไป เกิดในนรกหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในแดนเปรตหมดสิ้นเหตุที่ให้ไปเกิดในอบาย ทุกขติและวินิบาตแล้วเราเป็นพระโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำมีความแน่นอนที่จะ สำเร็จ สัมโพธิในวันข้างหน้า ซึ่งเรื่องของหลักแว่นธรรมก็คือเครื่องส่องใจของตน ที่สามารถจะพยากรณ์ว่า ตนจะไปทางที่ดีหรือจะไปทางที่ชั่วจะไปที่สูงหรือจะไปที่ตกต่ำ ก็อยู่ที่การทำความเข้าใจสอดส่องมองเมียงเกี่ยวกับเรื่องของ หลักธรรมเพื่อนำไปประกอบใช้กับสภาพจิตของตน การใส่แว่นตาที่อาศัยเลนช่วยพยุงสายตาให้มองได้เห็นชัดยาวใกล้ไกลนั้น เพื่อเป็นการรักษาตาไว้ด้วยให้ใช้ได้ในระยะที่ยาวขึ้น ในช่วง การมีอายุที่ยืนนานอีกต่อไป ส่วนแว่นธรรมก็ส่องใจส่องดูจิตของตนว่าจิตคิดจิต นั้นมีสภาพเป็นอย่างไรดีชั่วอยู่ที่ตัวธรรมสูงต่ำอยู่ที่ธรรมตัวก็จะได้ แยกแยะประคับประคองให้ครวญคำนวณในเรื่องของสภาพจิตนั้นได้ ในหลักการ4ประการที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำเอาไว้เพื่อเป็นแว่นส่องใจ ก็คือ 1. มีความเลื่อมใสต่อพระพุทธเจ้าเรามีความเลื่อมใสมากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้ก็ เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญ ในการที่จะต้องระลึกนึกถึงคุณระลึกนึกถึง สิ่งที่พระองค์ได้มีคุณูปการต่อชาวโลกคือทรงประกอบด้วยพระปัญญา ทรงประกอบด้วยพระบริสุทธิ์และทรงประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ สามองค์ประกอบที่รวมประมวลมาแล้วพระองค์ก็ทรง บำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติและบำเพ็ญประโยชน์ในฐานะความเป็นพระพุทธเจ้า ในกิจวัตรประจำวันของพระพุทธเจ้าตอนเช้าก็บิณฑบาต ตอน เย็นก็แสดงธรรมแก่พุทธบริษัทตอนค่ำก็ให้โอวาทแก่ภิกษุลุเที่ยงคืน พระองค์ก็จะ ตอบปัญหาต่อเหล่าเทวดาที่เข้ามาถาม ก่อนจะรุ่งสว่างก็ทรงตรวจดูในวรรณสัตว์บุคคลที่พึงรู้ในเฉพาะที่พระองค์จะทรงแสดงธรรมโปรดเพื่อให้ได้บรรลุธรรมและเข้าถึงไตรสรณคม พระองค์ก็จะทำพุทธกิจ หลักในชีวิตประจำวันของพระองค์เพื่อโปรดต่อเวไนยชนให้มีผลต่อการบรรลุธรรม คุณทั้งสามคุณ และประโยชน์ทั้งสามประโยชน์ที่พระองค์ได้ทรงทำในฐานะความเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ระลึกถึงเรื่องสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้มาและจำแนกแจกแจงเรื่องธรรมะ ให้เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาเพื่อปฏิบัติธรรมก็เป็นสิ่งที่เราจะใช้เป็นเครื่องประกอบแว่น ธรรมในหลักการส่องใจ 2. มีความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรมคำสอนที่พระองค์ตรัสรู้มาเป็น เรื่องที่เราจะต้องศึกษาต้องมาเพื่อปฏิบัติด้วยตนเองและก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติในกำจัดโอกาสเวลาและที่สถานที่เรามีความพร้อมกายพร้อมใจ ควรเรียกก็คือชักชวนคนให้มาเรียนรู้ด้วยกัน น้อมเข้ามาในตนอะไรที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมก็น้อมเข้ามาพิจารณาให้เข้ากับตนเพื่อให้เห็นผลชัดเจน เพราะสิ่งที่จะพึงปฏิบัตินั้นอันวีชนก็คือผู้รู้คุณวิเศษที่จะเกิดขึ้นแห่งธรรม ก็จะรู้ได้จำเพาะตน 3ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของโลก อริยสงฆ์กับสมุติสงฆ์ ในเรื่องของสงฆ์ที่พระองค์ได้ทรงเรียกสาวกก็คืออริยสงฆ์ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป แต่สมมติสงฆ์นั้นก็ท่านจะปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าสู่กระแสแห่งการบรรลุธรรม ก็ควรที่จะบำรุงควรที่จะต้อนรับควรที่จะ นำสิ่งของที่ พึงทำที่ควรแก่การทำบุญไปถวายแก่ท่าน การไหว้กราบอัน ทำความดีเหล่านี้กายอ่อนน้อมวจีอ่อนหวานใจอ่อนต่อเนื้อนาบุญของโลกก็เป็นบุญของผู้ได้พบเห็นได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปาก ได้อุปถาก็เป็นบุญตัวได้ทำดีละชั่วก็เป็นบุญใจ 4. ประกอบด้วยศีลที่เป็นอริยะชอบที่ชอบใจ ไม่ขาดไม่พร่องไม่ด่างไม่พร้อยมีความอิสระทางสภาพจิต ท่านผู้รู้รู้แล้วก็สรรเสริญแบบมนุษย์ชื่นตาเทวดาชื่นชมพรหมก็ชื่นใจ เพราะศีลนำไปสู่ของการไม่ถูกตัณหาครอบงำมีทิฏฐิคือความเห็นที่ชอบ และ ยิ่งกว่านั้นก็คือนำผลไปสู่ของการบรรลุ ถึงการสภาพจิตตั้งมั่นเรียกว่าสมาธิ พระผู้มีพระภาคก็ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าศีลมีลักษณะอย่างนี้สมาธิมีลักษณะอย่างนี้ปัญญามีลักษณะอย่างนี้สมาธิอันบุคคลอบรมโดยมีศีลเป็นฐาน ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีปัญญาอันบุคคลอบรมโดยมีสมาธิเป็นฐานย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากจิตอันบุคคลอบรมโดยมีปัญญาเป็นฐาน ย่อมหลุดพ้นโดยชอบจากอาสวะ คือกามาสวะภวาสวะ และอวิชชาสวะ อาสวะก็เครื่องหมักดองทางจิต ที่เกี่ยวข้องกับความรักใคร่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์เรียกว่ากามาสวะ ภวาสวะเครื่องหมักดองทางจิตที่มีมุ่งผลให้มีความอยากมีอยากเป็นไม่จบไม่สิ้น อวิชชาสวะ อกิเลสหรือเครื่องเศร้าหมองที่หมักดองอยู่ในจิตทำให้ไม่รู้ความเป็นจริงเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เรื่องของความทุกข์การดับทุกข์และหนทางแห่งการดับทุกข์ ก็ต้องอาศัยหลักแว่นธรรม ในการเป็นพื้นฐานในหลักของศีลก็จะเป็นพื้นฐานให้ทำสมาธิได้จิตตั้งมั่น เมื่อจิตตั้งมั่นดีก็ปัญญาความรู้ ในการรู้แจ้งแทงตลอดตามหลักธรรมที่พระองค์ได้ทรงวางชี้ทางเอาไว้ ก็จะมีผลต่อบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่เวลาแก่การทำการปฏิบัติของตนด้วยปัญญาอันมีที่ มีส่วนของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบในธรรมนั้น สรุปว่าแว่นธรรมส่องใจ แว่นเลนใสส่องตา ใส่แว่นตาส่องเลนให้เห็นชัด สั้นยาววัดชัดเจนเลนส่องตา เปรียบแว่นธรรมส่องใจไตรรัตนาไตรสิกขานำพาสำเร็จธรรมขอความสำเร็จธรรมจงบังเกิดแด่ทุกท่านในที่ทุกสถานในกาลทั้งปวงด้วยกันทุกท่าน